มา มากิ้งกิ้งเอ้ย มาแล้ว มาแล้วคางุระแดน มาแล้วตัวแรก มาแล้ว หลุดเลทหรือเปล่าแค่นั้น อืม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากไว้ด้วยกับเว็บไซต์ Richman Shop เว็บเติมเกมคุณภาพ เพียงแค่คุณเข้าหน้าเว็บไซต์ เลือกเกมที่ต้องการจะเติม คุณสามารถเติมเงินได้เอง โดยที่ไม่ต้องโดนขัดจังหวะการเล่น หรือหากใครต้องการช่องทางเพิ่มเติม สามารถทักได้ที่ Facebook Richman Shop หรือ Line at Richman Shop ครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel SayRays นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Rebirth นะครับ เป็น patch ที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ทำอะไรมากนะครับ เราจะแค่รีวิวคางุระนะครับ ลูกรักตัวใหม่นะครับ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะแทโอเขาก็เป็นเมียเมียเมียแทโอคือออลลี่เนาะ เออ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นคางุระเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแทโอต้องมีคางุระนะครับ สโลแกนมันคุ้นๆนะ อ่ะ รีวิวตัวละครก่อนนะครับ น้องเป็นตัวละครสายกายภาพนะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกายภาพด้วยนะ <laughs> เออ คือ เอ่อ skill แรกนะครับ ความเสียหาย หนึ่ง ครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดขึ้นมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ skill ต่อมานะครับ เอ่อ สร้างความเสียหาย สอง ครั้งเท่ากับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ลดปริมาณความเสีย เอ่อ ลดปริมาณการฟื้นฟูที่ได้รับต่อเนื่อง สาม turn นะครับ ลด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัปเกรด skill ขึ้นมาเป็น หกสิบแปด นะครับ ส่วน skill ที่สามนะครับ ความเสียหาย สอง ครั้งเท่ากับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพ เป็นหินนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn ถ้าอัพแล้วก็คือเป็นหิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ต่อมานะครับ อันนี้ในของเด็ดเลยนะครับ แนะนำว่าควรจะอัพนะครับ ซึ่งอัพไปแล้วอะดิ เออ มันเม็ดเดียวลงเลยดิ นะ เด็ดเดี่ยวของน้องก็คือเมื่อคืนชีพนะครับ จะคืนชีพด้วย เอช พี หนึ่ง และจะไม่ตายจนกว่าจะถูกโจมตีครบ แปด ครั้ง เมื่อศัตรูตายนะครับ จำนวนครั้งที่ถูกโจมตีผลเด็ดเดี่ยวจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้ง เมื่อจำนวนครั้งถูกโจมตีเพิ่มขึ้นจะเพิ่มขึ้นได้ไม่เกิน แปด ครั้ง ว่าง่ายก็คือ เอ่อ ปกติแทโอเนี่ยเราเป็นอมตะสอง turn ใช่ไหม ตัวอื่นๆนะครับ แต่ตัวนี้จะพิเศษกว่าตรงที่ลุกขึ้นมาแล้วจะต้องโดนตีทั้งหมด แปด ฮิต แปด ฮิตนะครับ ไม่ใช่ แปด ครั้ง เออ คือถ้าสมมติว่ามี skill ที่มันลง สาม ฮิต ป๊อกป๊อกป๊อก ก็คือ สาม ฮิตนะครับ นั่นคือ นั่นคือ สาม ครั้งนะครับ แล้วที่สำคัญคือถ้ามีใครตายบน field ก็คือ stack ก็จะเก็บกลับมามากสุดคือ แปด ครั้ง เออ มึงจะเก็บเกิน แปด ครั้งมันก็เวอร์ไปหน่อยปะ เออ แล้วต่อมานะครับ ก็คือเพิ่มความเสียหาย critical นะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขจัด debuff ตามลำดับที่ปรับใช้นะครับ เพิ่มความเสียหาย เอ่อ ปริมาณความเสียหายโดยกายภาพที่สร้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่นะครับ เอ่อ อันนี้นะครับ ความเสียหาย critical นะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆไม่ใช่ สามสิบสี่ นะ จริงๆมัน ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า นี่แหละ แต่ผมอัพ skill มานะครับ มันก็เลยกลายเป็น สามสิบสี่ นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเด็ดเดี่ยวทำงานนะครับ ขจัด debuff สองผล ก็คือเมื่อน้องตายอ่ะ เมื่อน้องตุยเย่ครับ เอ่อ debuff ที่อยู่บนหัวเพื่อนเรา สอง buff จะหาย เอาง่ายๆว่าถ้าคุณไปเจอทีมโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ย ใส่น้องเข้ามา แล้วเวลาน้องตุยปุ๊บ บอกโควิดมันบินเลย เออ อันนี้ก็ของดีนะ ต่อมานะครับ เมื่อเด็ดเดี่ยวทำงานนะครับ เพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพต่อเนื่อง สาม turn นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเด็ดเดี่ยวทำงานนะครับ จะทำการฟื้นฟู เอช พี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ไล่ อันเนี้ยคือได้จากการที่น้องเป็น ซี สอง นะครับ เออ ก็ถ้าใครทำถึง ซี หก ก็จะได้เป็น เอ่อ เมื่อ skill ของตนเองทำงาน หนึ่ง ครั้ง กายภาพเบาบาง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn ก็คือถ้าเป็น ซี หก เนี่ยจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ กายภาพเบาบางเหมือนเวทเบาบางอะเนาะ แต่ไม่รู้ว่า all target หรือเปล่า อันนี้ก็ศัตรูทั้งหมดเนาะ มันเป็นศัตรูทั้งหมด ก็คือกายภาพเบาบางกับศัตรูทั้งหมดอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือโคตรแสบ เออ โคตรอันตราย โคตรแสบ ทีเนี้ยทุกคนก็งงว่า อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วต้องทำยังไงวะ ก็คือเอาไปยืนหน้า เราก็ปล่อยน้องตุยนะครับ น้องก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อ ตัว ตัวหนึ่งที่แบบน้องก็ไม่ได้ตายหรอก เพราะว่าอยู่ต้องแปด turn อะ คุณคิดเอาว่ากว่าจะโดนแปดฮิตอะ แม่งอยู่นานมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อ ของสวมใส่นะครับ ก็ควรที่จะใส่ให้มันตายเร็วๆ เออ ให้มันตายเร็วๆ ดังนั้นเราจะไม่ใส่บล็อก ใส่ป้องกัน ใส่ เอช พี ใส่อะไรทั้งนั้น ก็คือมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางครับ ก็คือแบบ อ่ะ ไป damage ไหม ไปคีไหม ไปอะไรไหม แต่ผมมองว่าส่วนตัวจากการที่ได้เล่นนะครับ ก็คือเอา พี วี พี ของผมอะ ผมใส่ยูชินกับยอนฮีเข้าไป ซึ่งผมไม่ได้ค่อยให้น้องออก skill เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ คือหน้าที่ของน้องก็คือเกิดมาตุย เออ ดังนั้นน่ะผมก็เลยมองไปถึงเรื่องของการ เอ่อ อัพถึง ซี สอง นะครับ แล้วก็บอกว่า เอ่อ เมื่อเด็ดเดี่ยวทำงานนะครับ ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพ จะเป็นพันธมิตรสายโจมตีหรือสมดุลนะครับ ก็คือ เอ่อ จะต้องเป็นพันธมิตรที่เป็นดาวกระจาย หรือไม่ก็ดาบนะครับ กับอีกอันนึงสมดุลที่ผมไม่แน่ใจว่าอะไร แต่วันนี้เหมือนจะดาวกระจายกับดาบนะครับ ที่จะได้ passive นี้นะครับ ก็คือ heal ขึ้นมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ผมเอามายืนแทนลีน่า เออ ผมเอามายืนแทนลีน่า เพราะว่าเวลาที่น้องตุยปุ๊บ แทโอก็ได้เลือดเด้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใส่เซตนะครับ ใส่เซตเป็น เอ่อ โจมตีกายภาพ ผมพยายามดันกายภาพน้องให้เยอะๆ เพราะว่าไม่ได้หมายว่าน้องจะต้องถึก แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าน้องจะต้องคิ rate คิแรงอัตราจุดอ่อน หรือว่าเป็นหมอผีที่จะต้องยิงหิน เพราะว่ามียูชินกับยอนฮีคอยยิงอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าอนาคตจะเปลี่ยนนะครับ โดยส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นเซตมังกรนะครับ ที่บวกเอฟเฟกต์พลังโจมตีกายภาพ เพื่อดันให้น้องเนี่ยได้โจมตีกายภาพสูงสุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใส่แค่โง่ๆไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีของเปลี่ยนนะครับ คาดว่าถ้าใส่ครั้งเซตแบบถูกต้องจริงอาจจะได้ damage ประมาณ สี่พัน ซึ่งถ้า damage ประมาณ สี่พัน เราตีง่ายว่าพันหนึ่งอ่ะ เอ่อ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพันหนึ่งก็คือ หกร้อยห้าสิบ เนาะครับ เอ่อ ก็เอา หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็คือ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย เออ ประมาณ สี่พัน สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน ซึ่ง สามพัน เนี่ยก็เทียบได้กับการที่ลีน่ากดฮิวแล้วนะ แค่น้องตุยอ่ะ น้องตุยได้ฮิว สามพัน แล้วก็ เอ่อ ได้ buff damage กายภาพได้ buff ต่างๆ แล้วน้องก็ไม่ได้หายไปไหนบน field น้องก็ยังเป็นเหมือนแท้งรับหน้า turn ได้อีก แปด turn นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้แหละนะครับ เป็นสมดุล <laughs> ที่แบบแม่งเป็นแท้งก็ได้ เออ เป็น sup ก็ได้ แล้วก็เป็นตัว buff อีกต่างหาก ก็คือไม่ต้องทำ damage แต่ว่าไปใส่ของกายภาพให้เขาเพื่อให้เขาแบบ เอ่อ ได้ passive ของตอนตายดีที่สุดนะครับ ส่วน skill สองเนี่ยจะออกบ้างไม่ออกบ้างก็แล้วแต่เขานะครับ แล้วแต่เขา ซึ่ง เอ่อ คางุระเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเอาไป พี วี พี เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า พี วี อี เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอ่อ โดยส่วนตัวทีมเดิมมันก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ เออ มันอาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าในส่วน พี วี พี เนี่ยผมบอกเลยว่าดีเด็ดอะ ดีเด็ดเลยครับ เออ คือเวลาที่คุณคางุระเขาฟันไปนะครับ เตะคุดาไซนะครับ คือโดนฟันไปทีนึงแล้วก็แตก เออ คือเราใส่ของบางมากครับ คือโดน skill สกิดปุ๊บแตกเลย พอตายปุ๊บอะเราให้แทโอฟันต่อเนี่ย damage มันจะแบบมหาศาลมากครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นตัวอวยยศแทโอแล้วกัน จากที่คนมองว่า เออเราต้องเปลี่ยนไปใช้โควิดเนาะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเวลาที่เราโดนโควิดปุ๊บ คางุระตายปุ๊บ ล้าง buff ออกไปก็ของคนดี เดี๋ยวให้ทุกคนลองดู พี วี พี คร่าวๆที่ผมไปอัดคลิปไว้แล้วกันนะ ก็จากที่อยู่แต้ม ห้าพัน มาหลายวันนะครับ วันนี้ก็โดดขึ้น ห้าพันห้าร้อย ได้เลย หวังว่าคางุระจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนประทับจิตประทับใจ ซึ่งส่วนตัวผมก็ประทับใจ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามช่อง SayRays นะครับ แล้วมาพูดคุยกันได้ในไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ
ไปกันเลยไหม ความฝันแสนน่าเบื่อ
ข้าจะลงทันความชั่ว
แม่ฝนเอ๋ยลงโหมกระหน่ำ
ลืมตา สีขาวเอ๋ยอาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ทมินเอ๋ย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ แห่งดาบว่าวันลบข้าจะลงทันความชั่ว
คู่ควรกับคำชื่นชม
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ ข้าจะลงทันความชั่วร้าย
ไปกันเลยไหมข้ามองเห็นความตายของเจ้า บนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า ความฝันแสนน่าเบื่อนักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา ข้ามองเห็นความตายของเจ้า ยังห่างไกล นักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
พามันซะ
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
อายุทมินเอ๋ย
เรามาป่าทมิฬกันซะ
ไปกันเลยไหม
ไปซะ ชั่ว แม่ฝนเอ๋ยลงหงกระหน่ำ
ข้าจะลงทันความชั่ว
ความฝันแสนน่า
แหวกดาบฟาดดันลง อายุทมินเอ๋ย
คราวนี้ต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ